มาพบกับความหล่อความสวยความน่ารักกันสำหรับจากนี้ ชมการแสดงไปเลยครับพี่น้อง
ไม่บอกว่ารักจุงเบยแต่ว่าเธอ
เสียงปรบมือต้องมาจ้า
รักเธอที่สุดโอ้ใจดื้อรั้นเกินจุดไม่รู้จะหยุดรักเธอตอนไหน
ปากหวานอีกแล้ว
วันใดไม่ได้เห็นหน้าเหมือนดังว่าขาดลมหายใจตัวเธอนั้นรู้หรือไม่ที่สุดรู้ไหม หัวใจรักจริง
อยากบอกว่ารักที่สุดรถไฟไม่ฉุดแค่ลงก็รู้ แน่ใจหรือว่าเนื้อคู่แต่ที่รู้เจ้าชู้มากยิ่ง ถ้าเธอนั้นมีแค่ฉัน คงได้ฝันทั้งวันแอบอิงกลัวเธอไม่นานก็ทิ้งให้ใจหญิงช้ำจริงหัวใจ รักนะตัวเอง
รักเขาหรือเปล่า
รักเธอไม่เบา
ใจมีให้
หากไม่แน่นอน
แล้วจรจากใจไม่ขอฉันก็จะให้แม่ลมหายใจให้เธอคนเดียว ไม่บอกว่ารักจุงเบยแต่ว่าเธอรักเธอที่สุดบอกเลยว่ารักเกินจุดรักเกินฉุดจะหยุดจริงเชียว
ที่เธอนั้นคู่กับฉันมดคู่น้ำตาลมาดันคู่เปรี้ยวใจได้ไม่ขอของเกี่ยวรักเธอคนเดียว
นะ
รักเธอไม่หยุด
รักจริงหรือเปล่า
จริงไม่โกหกหรอก
ไม่กลัวโดนเด็กหลอกจังเลยเนี่ย
ไม่เคยหลอกใครมีแต่คนหลอก
อ๋อ ดีแล้วล่ะ เพราะทั้งคณะมีพี่คนเดียวแหละที่ไม่เจ้าชู้
ต้องให้คนอื่นเขาพูดนะ
แต่ก็จริงพูดเองซะก่อนเลย
รักนะตัวเอง
รักเขาหรือเปล่า
รักเธอไม่เบา
ทั้งใจมีให้
หากไม่แน่นอน
แล้วจอจากไปไม่ขอฉันก็จะให้แม่ลมหายใจให้เธอคนเดียว ไม่บอกว่ารักจงมาแต่ว่าเธอรักเธอที่ สุดบอกเลยว่ารักไม่หยุดรักเกินฉุดจะหยุดจริงเชียว
เธอนั้นคู่กับฉันมาเป็นคู่น้ำตาลมาดันคู่เปรี้ยวชายใดไม่ขอของเกี่ยว
ถึงนะ
รักเธอคนเดียว
ฮะ
รักเธอไม่หยุด
พูดจริงใช่ไหม
เพราะเราไม่มีวันหยุดอยู่แล้ว
เฮ้ย
ได้เลย
เอารางวัลอะไรด้านโน้น
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
มาออกมาไอ้หนู ไม่ต้องพูดเขย่าอย่างเดียวชงแล้วเขย่าไป เดินหน้าไปหนู
ขอบคุณครับคุณมีนะ
เฮ้ย
ขอบคุณคุณทูเกเตอร์พีพีนะครับขอบคุณมีปุ้ยด้วยนะครับ
ฟังการบริเวณจากทีมงานพิพาทสมานบุญจันทร์คุณมนตรีจำรุนเด็กบรรเลงพิพาทเองเฮ้ย
แอบชะแงชะแงได้แต่ชะงะชะงะ ได้แต่เพ้อแต่เพ้อถึงเธอคนนี้คนนี้เท่าที่เคยพบมาสวยกว่าที่คงไม่มี มองทุกทีหัวอกหวั่นไหว
แต่
แต่ชะงะชะงะ
ได้แต่พาถึงเธอไม่หายไม่หาย
ไม่หายไม่หา ย
ตั้งแต่เจอหน้ากันนึกวันจะทำฉันได้ ใจที่เราหัวใจ
หัวใจ คน
คนดี ให้มันคิดที
อยากจะมองตาพูดว่ารักสักทีไม่ยามได้เจอขอเบอร์ไว้ก่อนก็ยังดี เจอที่เธอทุกที่ได้โทรหา
หัวใจไรคู่มาอยู่กับผู้แวว อย่ารบกวนเธอมารักกันนะรักกันนะรักกันนะคนนี้
แอบชะแงชะแงได้แต่ชะงะชะงะ ได้แต่เพ้อแต่เพ้อถึงเธอคนนี้คนนี้เท่าที่เคยพบมาสวยกว่าที่คงไม่มี มองทุกทีหัวอกหวั่นไหว
แอบชะแงชะแง ได้แต่
ชะงะชะงะ
ได้แต่พาถึงเธอไม่หายไม่หายตั้งแต่เจอหน้ากันนึกวันจะทำฉันได้ใจที่เราหัวใจคนดี น้องเอาเรื่องมาเสนอ อยากให้เธอสนองอยากถูกเป็นเจ้าของจากใจเธอตั้งที
แค่รักคำเดียวก็ใหญ่รอเป็นปี ว่าเรื่องงามยามดีไม่คอยท่า หัวใจไรคู่
มาอยู่กับ
ความแววว่า
อย่ารบกวนเธอมา
รักกัน รักกันรักกันนะคนดี ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณเจ้าภาพนะครับ
ขอเจ้าภาพคนสวยนะคะ
หัวใจ
หัวใจ
เลย
ไปอยู่กับความแวว
ไม่ว่า
อย่ารบกวนเธอมารักกันนะ
รักกันนะรักกันนะคนนี้ แอบชะแงชะแงได้แต่ชะงะชะงะ ได้แต่เพลอแต่เพลอถึงเธอคนนี้คนนี้เท่าที่เคยพบมาสวยกว่าแต่คงไม่มีมองทุกทีหัวอกหวั่นไหว
แอบชะแงชะแงได้แต่ชะงะชะงะ
ชะงะ
ได้แต่พอแต่พอดึงเธอไม่หายไม่หายตั้งแต่เจอหน้ากันนึกวันจะทำฉันได้จะได้ครองหัวใจคนดี
ไม่หา แอบชะแงชะแงได้แต่ชะงะชะงะ ได้แต่เพลอแต่เพลอถึงเธอคนนี้คนนี้เท่าที่เคยพบมาสวยกว่าแต่คงไม่มีมองทุกทีหัวอกหวั่นไหว
แอบชะแงชะแงได้แต่ชะงะชะงะ
ชะงะชะงะ
ได้แต่พอแต่พอดึงเธอไม่หายไม่หายตั้งแต่เจอหน้ากันนึกวันจะทำฉันได้
จะได้ครองหัวใจ
จะได้ครองหัวใจคนดี
จะได้ครองหัวใจ คน นี้
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือครับ ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
ดวงใจ
ว่าไงจ๊ะ
ถึงแม้ว่าพี่สนธยาน่ะจะเป็นเด็กวัดแต่ว่าพี่มีสิ่งของมีค่าอยู่สิ่งหนึ่งพี่อยากจะให้ดวงใจเก็บเอาไว้ดูต่างหน้าเวลาที่ดวงใจคิดถึงพี่นะ
สิ่งของสิ่งนั้นคืออะไรกันเหรอจ๊ะพี่สนธยา
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้สิจ๊ะ
สิ่งของสิ่งนั้นก็คือ แหวนวงนี้จ้ะดวงใจ
เดี๋ยวก่อนพี่สนธยา
พี่ให้ดวงใจนะ
ใจเย็นก่อนสิจ๊ะแหวนพวกนี้มันมีค่าแล้วก็มีความสำคัญกับพี่หรือเปล่า
มันสำคัญกับพี่ก็จริงแต่ว่าพี่ก็อยากให้คนสำคัญที่สุดในชีวิตพี่ได้เก็บรักษามันเอาไว้ถ้าดวงใจรักพี่ดวงใจน่ะต้องสวมแหวนวงนี้ไว้ห้ามทำหายนะรู้หรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิ ดวงใจสัญญาจ้ะจะเก็บรักษาเอาไว้กับชีวิตของดวงใจเลยนะ
จริงนะ
พี่สนธยาจ๋าดวงใจไม่มีอะไรจะให้พี่นอกจากภาพถ่ายใบนี้พี่เก็บรักษาเอาไว้นะจ๊ะวันไหนคิดถึงดวงใจเอาภาพถ่ายใบนี้เข้ามาดูได้เลยนะ
สัญญาแล้วนะ อ๋อดีจังเลยดวงใจ พี่ได้มีรูปถ่ายของดวงใจด้วย
จ้ะ
พี่จะได้ดูนะพี่คิดถึงดวงใจทุกวัน
เป็นไร
ตลอด24 ชั่วโมงแน่ๆ
พูดเวอร์เกินไปแล้ว
เขาเป็นอะไร
มึงต้องให้ของเขาเขาอยากได้ของ
กว่า
ไม่มี
จากมึง
เอ้า
กินนางอายเข้าไปไง
ลูกสาวอยู่บ้านคนเดียว
ม้วนจัง
ไม่รู้ป่านนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้อะไรไหม
อ้าว และใครวะเนี่ยไปนั่งเต็มบ้านเต็มช่องไปหมดเฮ้ยมึงเป็นใครกันวะ
อะไรได้อะไร